พลตำรวจเอกรอยอิงคไพโรจน์รองผบตรและพลตำรวจโทสราวุธการพาณิชย์ผู้ช่วยผบตรได้เชิญหน่วยงานข่าวกรองด้านความมั่นคงทั้งตำรวจทหารและพลเรือนเพื่อประชุมด้านการข่าวความมั่นคงติดตามสถานการณ์และร่วมกันประเมินภัยคุกคามด้านต่างๆโดยพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผบตรได้สั่งการให้จัดตั้งศูนย์ติดตามสถานการณ์ด้านการข่าวและการสืบสวนภาพรวมการปฏิบัติงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อยได้รับความร่วมมือจากภาครัฐภาคเอกชนและผู้ประกอบการทุกภาคส่วนให้ได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการประชุมครั้งนี้อย่างไรก็ตามขอความร่วมมือประชาชนในการแจ้งข้อมูลเบาะแสสิ่งผิดปกติทั้งบุคคลยานพาหนะหรือการกระทำผิดที่ต้องสงสัยที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติทราบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ หนึ่งเก้าหนึ่ง หรือ หนึ่งห้าเก้าเก้า ทั้งนี้หากการแจ้งเบาะแสดังกล่าวเป็นประโยชน์ต่อการสืบสวนสอบสวนอันนำไปสู่การจับกุมผู้ต้องหาโดยจะพิจารณามอบรางวัลนำจับให้กับผู้แจ้งเบาะแสหรือผู้ที่มีข้อมูลกรณีดังกล่าว